คลิกขวาคลิกขวาเฮ้ยอะไรอะไร
อุ้ย
ฮะ
อะไรอะไร
อะไรอะ
อ๋อเออ
อะไรอะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เปลี่ยนคนเดียวป่ะหรือผมเห็นด้วย
เฮ้ย อะไร
เห็นอะไร
ไอคนเมื่อกี้เนี่ยคนคนชุดเหลืองๆอะแอบเดินมาตรงเนี้ย
ใครไม่เห็น
เฮ้ย อะไรอะ
เอ้าผมเห็นในชุดเหลืองๆเดินมา
ไม่ไม่ไม่ฟีบอกเห็นคนเหลืองเหลือง
อะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
What was that?
เฮ้ย
อะไรน่ะสู้
อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง
โอ้โห
อู้
นี่เราเปิดประตูหรือถีบประตูเข้าไปวะเนี่ย
มันใช่เสียงเปิดประตูเหรอ
Now there's no way back.
โคตรน่ากลัวมันไม่ได้โอ้โห
โหโคตรสวย แล้วโอ้ยน่ากลัวมากเลยอันนี้เป็นเกม ประเภท horror นะครับประตู
The door is locked.
ล็อก
อะไร enter enter คอบางงัดได้คอบาง
The door is locked.
เฮ้ยเฮ้ยแค่ตกใจ
งัดได้ ไม่มีใครเปิด
ใครเปิด
ไม่มี
ตอนนี้เรามาอยู่กันใน Roblox แล้วครับกับใน map ที่มีชื่อว่า Lies แปลว่าการโกหกนั่นเองใช่ไหมครับคุณกาฟิลกับคุณเดีย
อืมใช่แล้วครับผม
ใช่ครับผมนะตอนนี้เราได้มาเจอ
ค่ะ <chuckles>
map แบบหนึ่งซึ่งคอนเซปต์น่าสนใจมากจะเกี่ยวกับเหมือนเราไปจะไปจับโกหกใครเนี่ยแหละครับแล้วเราก็สงสัยว่าการโกหกเนี่ยมันเป็นอะไรมันคืออะไรกันแน่ที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดความจริงเหมือนเราจะมาสืบอะไรบางอย่างนะครับเพราะเราเป็นนักสืบผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกมนี้หรอกมาครับผมเหมือนเราขึ้นรถไฟมานะฮะเกมนี้เล่นได้สี่คนนะครับลืมเปิดเสียงโทษทีโอเคตอนนี้เราก็ได้อยู่กันโอ้โหเกมนี้เป็นเกมแนว
คน
horror นะครับ This game version is subject to game breaking the glitch. The nothing has five wrong but the bad one bad is action some cannot translate โอเคครับมาแล้ว
มันบอกใน
น่าจะขึ้นไปข้างบนนะใช่ด้วย
หน้าจอดำปื้อ
โอเคแล้วได้ออกมาแล้วนะครับ Serberg Street Head to apartment กลับไปที่อพาร์ตเมนต์นะครับให้เราตรงไปที่อพาร์ตเมนต์เอ่อตรงไหนเอ่ยตรงนี้หรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นผับไม่น่าใช่นะ
เฮ้ย พี่อ่านข้างบนดิมันจะมีอยู่
คิดถึง
ใช่ใช่
คอมเมนต์
อพาร์ตเมนต์เหรอ
นี่ป่ะเนี่ย
นี่เปล่า
นี่ไม่ใช่นี่ครับ
มันก็มันก็ที่เดียวกันลองลองเข้าไปก่อนไม่ใช่
นี่อะไรอ่ะเก็บได้ด้วยเหรอ
เก็บได้เหรอ
เอาไปด้วย
เฮ้ยฟิลลอยฟ้าเมื่อกี้เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยดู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 เมื่อกี้ที่ลอยฟ้าเมื่อกี้ช่างมันเถอะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยรอไปแล้วเว้ย
โคตรสูงอะวิว
มีเปล่าอพาร์ตเมนต์อะ
โอ้โหนี่อพาร์ตเมนต์เราเหรอเนี่ย
อันนี้
It is very rainy here.
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทางเข้าโอ้
It's very land here better go
แอร์ตาเอ
Better go back.
back
ล จี
แล้วเรากลับไปดีกว่า
แอร์ตาแอล จี
ฝนตกหนักมากเลย
ไปดู L ตาเอแอร์ตา แอล จี ซะด้วย
โอ้โห ประตูไปอยู่ไหนวะ
Let's move to my
Let's
นี่ไม่ใช่
apartment.
move to my apartment.
ประตู
I need to get some stuff there first.
I need to get some stuff here there first. โอเคครับ ไปที่อพาร์ตเมนต์เราต้องเจอกับพนักงานก่อน อพาร์ตเมนต์น่าอยู่ทางขวาเรานี่แหละ
นี่ปะเนี่ย อยู่ไหนวะหากันหาไม่เจอ
เข้าไม่ได้แม้หน้าต่างจะเข้าไปตรงหน้าต่าง
เข้าไม่ได้ อ๋อหน้าต่างเหรอเนี่ย
เฮ้ยอพาร์ตเมนต์อยู่ไหนวะ
เฮ้ยทางนี้เข้า ได้อะ
It is very cold,
ไม่ใช่ it's very
It's very cool.
and
อ๋อนี่ไง
this rain does not really help,
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหนตรงไหน ตรงนั้นใช่ ไหม
considering I'm about to commit a crime.
อุ้ย
การจะเช็คทีละห้องซะหน่อย โอเคครับนี่คืออพาร์ตเมนต์ของเรานะสามคน
โอ้โหโคตรน่ากลัวอพาร์ตเมนต์โอ้โห
โอ้โหโคตรสวย แล้วโอ้ยน่ากลัวมากเลย อันนี้เป็นเกม ประเภท horror นะครับ
The door is locked.
ประตู ล็อก
ไป enter enter
The door is locked.
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ประตูนี้เขย่าเองประตูนี้สั่นเอง
อุ้ย
ดูดิ เนี่ย เนี่ย ตอนแรกประตูสั่นเองตรงเนี้ย เฮ้ย
It may not seem like it,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
but I'm really nervous.
ไอฉันไม่ได้เห็นที่นี่แล้วแต่ฉันรู้สึก
ไปฉายไปฉาย
งงเปล่า
I just need to pick up a few things before I leave.
โอเค เราต้องเอาของไปสองสามอย่างครับก่อนที่เราจะออกไปจากที่นี่ เอาอะไร
นี่นี่ผมได้ไปถ่ายมา
ไฟฉายเหรอ พี่มีแต่
แล้วมันเปิดไงวะมันเปิดไงเปิดไม่เป็น
คลิกซ้ายคลิกขวาค้างมั้ง คลิกขวาคลิกขวาเฮ้ย
อุ้ย
อะไร อะไร
ฮะ
อะไรอะไร
อะไรอะ
อ๋อเออ
อะไรอะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เปลี่ยนคนเดียวป่ะหรือผมเห็นด้วย
เฮ้ยอะไร
เห็นอะไร
ไอคนเมื่อกี้นะคนคนชุดเหลืองๆอะแอบเดินมาตรงเนี้ย
ใครไม่เห็น
เฮ้ย อะไรอะ
เอ้าผมเห็นเนี่ยชุดเหลืองๆเดินมา
ไม่ไม่ไม่ฟีบอกเห็นคนเหลืองเหลือง
อะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
What was that?
เฮ้ย
อะไรน่ะ แป๊บนึงเร่งเสียงเพื่อความมัน
ไป
โอ้มีแบตเตอรี่ด้วยเก็บเลย
โอ้โหเปิด
เฮ้ย
เอ้ย มันเก็บได้ได้วะ
อ๋อ
กดหนึ่งอะ
อ๋อ
ชุดเหลืองๆเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เห็นกันเหรอ
ไม่เห็น จริงๆ ไม่เห็น
ผมส่องไฟฉายไปอ่ะอุ้ย
เฮ้ยประตูปิด ประตูปิด
เนี่ยส่องไฟฉายไปตรงนี้มีคนชุดเหลืองๆมาเดินมาพี่แอ๊กเดินไปชิดมันเลยเนี่ยพี่แอ๊กไม่
เฮ้ยกล่องนี้ เฮ้ยเฮ้ย ใครวะน่ะ เหมือนคล้ายๆคนชุดชุดชุดนักสืบเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
เห็นปะ
อะไรอะ
เออเห็นนั่นแหละ
อะไรไม่รู้อะ
โอ้โหพี่แอ๊กเดินเข้าไปจะไปสิงมันอยู่แล้วเมื่อกี้ยังไม่เห็นมันอีก
เออ อ๋อเขาปิดไฟ
ลองเปิดตู้มีอะไร เปิดตู้มีอะไรไหม โอ้โหเราไม่โคตรมืดอะโอ้โหมีมันมีสวิตช์ไฟไหมวะ
ไปแบตเตอรี่
เฮ้ยเปิดได้ เปิดได้ เปิดได้ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหลืองเหลืองไอ้เหลืองเหลืองเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 ไอ้เหลืองเหลืองอะ ไม่รู้
แบตเตอรี่
ไม่รู้ว่ามันถอดเสื้อหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ห้องน้ำวะ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ
มันบอกให้อะไรเนี่ย take a look around and get your stuff
ถึงว่า get your stuff พนักงานของคุณเหรอ stuff
ไอโทรศัพท์เหรอโทรศัพท์หา staff เหรอ
I can't open this door.
นี่ไงโทรศัพท์
อ้าวเฮ้ย
I'll need a key.
โทรเลย
ไอ้นี่เนี่ยอ่ะเดี๋ยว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 
โทรเลย
งงเว้ย มันเดินเข้ามาข้างใน แต่พอจะออกไป ออกไม่ได้ ต้องการกุญแจ <laughs> แปลกไหม เฮ้ยเฮ้ยแบตเตอรี่จะหมด
แบตเตอรี่อะไร
ไฟฉาย ไฟฉาย นี่ไง
เฮ้ยคอบางัดได้คอบางัดได้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
ไม่มีใครเปิด
ใครเปิด
ไม่มี
เดี๋ยวเปิดเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย ใครวะเหลืองๆอ่ะ เห็นแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้ส่องไฟฉายให้หน่อยจะปืน
ไม่แบตมันหมด
เอาถ่านไปเอา
มันเปิดไฟฉายยังไง
เอาถ่านไปเอาคอถ่านให้ไม่ได้ด้วย
อะไร
ปล่อยถ่านผมมีถ่านทั้งสี่ก้อน
นี่ไงใครมันเปิดวะเนี่ย เรียบร้อยปิดละ
อ่า
Very weird.
It's so very wide
ไม่ได้เปิดอะไร
มันเป็นอะไรที่งงมึนงงมากเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยหลัง
อุ้ย
หลังเห็นปะน่ะเห็นปะน่ะ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> เห็น
อะไร
เฮ้ยแค่มันมาจริง
อะไร
เมื่อกี้เห็นปะ
หาโค้ดที่หาโค้ดผมออกไม่ได้เนี่ยผมมันผมติดโค้ดอยู่ในหน้าโค้ดเนี่ยมันไม่ให้ออก
Can't open this door. I'll need a key.
ไหนอะเอา เอาเฮ้ย
The old times, my sweet child.
เขาทำ
Code the door Roblox profile Who is the mystery us mystery
ได้อะไรมาเนี่ย
ผมถือ
Osman the เฮ้ย เสียงใครขำอะ
ผมถือ
เสียงใครขำ
What? Where are you?
เฮ้ย เชี่ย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 เสียงอะไรอะ
แวร์
เฮ้ยผมขยับไม่ได้
ไม่
ตึงเต็มหูเลย โค้ดอะไรวะ
พี่ผมขยับ
ไม่ได้เปิด
ผมขยับไม่ได้
เออเออ ว่าขยับไม่ได้
There's someone at the door.
เหมือนกัน
ไม่ไม่คือผมอยู่ในหน้าโค้ดเนี่ยผมออกจากโค้ดไม่ได้ ว้า
อ๋อ cutscene cutscene
เฮ้ย คัสซีเอ้ยไอยตัวอะไรอะคัสซีอ้าว ทำไมหน้าจอเป็นอย่างเงี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมออกได้ยัง
แป๊บนึงนะ
เนี่ยดูหน้าโค้ดอยู่เลยเนี่ย ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยอ๋อโอ้ Do you have idea for the loud noise
Huh?
doing ฮะ
Oh, yeah.
โอ้ใช่
Sorry for that.
ขอโทษสำหรับตรงนั้นนะมันเสียงดังไปเหรอ เออ it's okay นะดูเหมือนว่าฉันรู้ว่าฉัน hard for you since but you need control yourself แต่ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่คุณต้องควบคุมตัว
I'll try my best.
เองนะ
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
But how did you unlock my door?
ฉันทำดีที่สุดแล้ว แล้วคุณมาปลดล็อกประตูฉันได้ไหม ฉันมีกุญแจสุดยอด unlock ได้ทุกห้อง ในชั้นอะไรอะฉันเป็นพนักงานโรงแรมนะทำไมจะทำอย่างนี้ไม่ได้
โอ้โห
ฉันไม่ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวหรอก เดี๋ยวเอาง่ายๆนะ มีคนโทรบอกว่าห้องเราเสียงดังเกินไปเว้ย
อืม
แต่ที่ไหนได้เราไม่ได้ดัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเราก็งงอยู่ เอาง่ายๆอาจจะเป็นเสียงผีก็ได้
อุ้ยเนี่ย เราต้องการโค้ดอะต้องการโค้ดห้อง
พี่เดี๋ยวนะ ตอนตอนอยู่ห้องเนี้ย สีมันตกเหรอ
ไม่ตกนะ
เฮ้ยอะไรสีตกเหรอสีตก
ไหนอะ
เนี่ยตอนนี้สีตก
จำไม่ได้เอ้ยตอนแรกสีไม่ไม่ไม่น่าตกนะ เฮ้ยดูดิ ตรงนี้มีมีอะไรไหมก็ไม่รู้อะ
นะ เออ เดี๋ยวนะ
เออ
โอเคนะ
แล้วอยู่ห้องนี้นาน เฮ้ยเสียงโทรศัพท์ดังเสียงโทรศัพท์ดัง
รับรับรับ
รับรับรับเฮ้ยมาทางผมมามาที่ผมได้ไงเนี่ย
รับ
โทรศัพท์เหรอ
Hello?
เออ
ฮัลโหล
Who is it?
ใครครับ
Hello? Who is it?
ใครครับเอาอีกแก
Hello? Is somebody there?
เฮ้ย ใครบางคนอยู่ที่นี่น่ะ
เฮ้ยอะไรเขียวๆน่ะ
Hello?
ฮัลโหล
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
Is
เนี่ยเขียว
เขียว
somebody there?
เขียวเขียว
มีคนวางยาพิษเรา รีบออกจากที่นี่เร็วอย่าหายใจ เรียบร้อยสลบ ผู้พิทักษ์ขาดคำ โอเคครับเหมือนมีบางคนมาวางยาสลบเรานะฮะ
เวทการล่วงหน้า
ที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ผีอาจจะเป็นคน ตอนนี้เราอยู่ที่เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า อยู่คนละที่กันเหรอ
อยู่ไหนอะเอ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เสียงโคตรน่ากลัวเลย
มีคนถือไว้ มีคนถือไว้ใช่กับผมคนนึงอ่ะใคร
อะไรอ่ะ
เออใช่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 พี่เปล่าเอ้า
วะเนี่ย
พี่เปล่าพี่เห็น
เนี่ยเขา
เห็นแค่ไฟฉายอะเห็นแค่ไฟฉาย
เนี่ยผม เออไฟฉายไม่เห็นตัวเนี่ยเอ้ยตอนนี้ผมอยู่ขอบตึกเห็นปะขอบขอบเนี่ยเอ้ยเนี่ยไฟฉายสามคนเลยเนี่ย
เออนี่ไงพี่ พี่ก็เหมือนกันพี่เหมือนกันนี่ไงนี่ไงสามคนเลย
เนี่ย เนี่ยเออเออเออ
ไม่เห็นตัว
ไม่พี่งงว่า
ไม่เห็นตัว
ทำไมไม่มีตัวละครช่างมันเถอะเขาวงกตอีกแก เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไร
ตัวอะไรตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เสียงน่ากลัวมากเลยอะ
ทางนี้ได้ไหมเนี่ยเอ้ยไฟเอ้ยแบตเตอรี่ไม่มี
ดูดิ เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ใครเอ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
It's time to make my way to the police department.
It's time to take my way to the police department ถึงทางที่ฉันถึงถึงคราวที่ฉันต้องไปหาตำรวจแล้วนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่อพาร์ตเมนต์นี่เฮ้ยตกใจหน้าเดียวหมดเลย โอเคตอนนี้แบตแบตเหลือศูนย์แล้วนะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
แบตเหลือเอ้ยไฟฉายไฟฉายทำไฟฉายทำไฟฉาย
หมวก ให้เรา leave the apartment เราต้องออกทางไหนวะเนี่ย
Why not? I may need this soon.
หาทางไฟฉายก่อนนี่ได้
ออกแล้วเด้อไม่อยู่แล้ว
พวกเองพวกเองมีถ่านไฟฉายอยู่หนึ่งอันใช่ไหม
เอาเอาเอาพีเดีย leave ออกไปแล้วพีเดีย
ห้า
leave ออกไปอย่างไวเลย
ห้ามีห้า
สมมติติดโอเคไปไปไปสถานีตำรวจไปแจ้งความ แต่ระหว่าง
สถานีตำรวจอยู่นั่นหรอ
ระหว่างทาง
สถานีตำรวจอยู่นั่นหรอ
ใช่ไปไม่ได้ระหว่างทางเชื่อไหม
ไม่ นี่ป่ะเออในสถานี
Let's go the opposite way.
ตำรวจไปเลย
เชื่อไหมระหว่างทางแม่งต้องเจอแน่นอน
อ้าว
มา
เฮ้ย
มาแหละไป
เอ้ยใครนอนอยู่วะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้าเรา
เฮ้ยเฮ้ย
I chose this job because of the people in this city.
I chose the job because of the people in this city
They are all so weird.
อะไร
คนให้ปิดไฟทุกคนถือ
ฉันเลือกฉันเลือกอาชีพนี้เพราะว่าผู้คนในเมืองนี้น่าเบื่อเหรอ ผู้คนในเมืองนี้เหมือนเลือกอะไรที่มันซ้ำๆกันนะ ประมาณนี้แปลผิดแปลถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ
Wait. Should I have someone to do this with me? Uh, no, I need to do this myself.
รีบรีบวิ่งหาตำรวจ
อ๋อเหมือนตอนนี้เราเรา โทรเราเราคุยกับใครอยู่
No one is gonna see me,
หรือว่าเราคุยคนเดียว
and no witnesses.
คุยกับ
It's
เราคุยกับ
พวกนี้
okay.
คนอื่นอยู่ใช่ไหม
รู้
น่าจะใช่นะ เหมือนพูดกับตัวเองนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่ไง อะไรเนี่ย
โคกหยิบได้ปะ
เฮ้ย หยิบได้
This is going to
ได้
หยิบได้
be useful.
going to be useful อ๋อมันหา item ระหว่างทางได้ไหมเหมือน Resident Evil แปดเลย
โอ้แล้วเราก็วิ่งกันมายาวเลยเนี่ยนะ
ใช่ยาวมาก
กลับเปล่า
ยางรถยางรถยนต์
เก็บดิ
เอ้ยดึงไม่ได้อะไม่ให้ดึง ติด
อ่า
อันนี้อะไรวะเนี่ยต้องเดินทางมันเดินต่อแล้ว
เอ้ยเกมนี้เอ้ยเกมนี้มันเป็น gameplay ที่หยิบจับของได้อะดีดีชอบชอบ เดี๋ยวอาจจะมีภารบางภารกิจที่ให้เราหยิบอะไรก็ได้ใครจะไปรู้
เดินต่อเดินต่อ
แล้วตรงนี้ที่ไหนเนี่ย
ไปไหนน่ะ
ป่าป่าสำรวจได้เฉย
เอ้ยเอาตัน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 นี่ตัน
อ๋อทางนี้ก็ ถูกเลย
That's the wrong way.
มันผิดทางแล้วเหรอนะ เห็นไหมเกมยังบอกเลย แม่งเขาเขียนโค้ดมาดีแฮะ มานี่แหละ
ครับนะนะเป็นเป็นเป็น
โอ้โหนี่สถานีตำรวจเหรอเนี่ย ใช่ใช่ไหม
I'm sure this A T M alarm will catch the cops' attention for a few moments.
เอ ที เอ็ม อ่ะ เอ่อ catch the cop attention a few moment อ้าวทำไงเนี่ย อ้าว
เข้าไปข้างในหรือเปล่า
เอ ที เอ็ม พัง
เข้าไปข้างใน
เฮ้ยตำรวจออกมา ตำรวจมา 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 เราไม่ได้ทำผิดอะไร เราเข้าไปข้างในได้ใช่ไหม
ใช่ เข้าไปเลย
There's a cop guarding inside.
The cop guarding
ตำรวจก่อน
I need to find a way to distract him so I can enter.
inside. I need to find way to distract him so
Isn't the police officer coming to check this out?
can can listen police officer coming to check this out โอเคครับ เราต้องหาทางอื่นที่เข้าไป เรามาปล้นเงินเหรอ เราเข้าไปไม่ได้อะ เอ ที เอ็ม พัง เราต้องไปหลังบ้านแน่ๆ ทางนี้ปะ
หลังบ้าน
หลังเออหลังหลังสถานีตำรวจแหมพูดผิด ไปข้างหลังไปหลังไปหลัง
เอาแหละเรา เราเราเข้าบ่อยอะสิเรากลายเป็นบ้านไปแล้ว
<laughs> เออเข้าไม่ได้ แย่ละ
ไม่ได้
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ โอ้โหมันมันคงไม่อ้อมไกลขนาดนี้มั้ง
ไม่ถ่านไฟฉายมันลดเร็วมากเลยอะ
จริงวะน่ะ ตอนนี้เรามีถ่านไฟฉายอยู่ศูนย์นะ อย่าใช้ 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 กดคลิกขวาเพื่อปิด ตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหม นี่มีโค้กอยู่ทำอะไรได้ ดื่มได้ไหม น่าจะดื่มตอนเลือดลด
น่าจะใช่ อันนี้ทางตัน
อันนี้มันต้องไปได้ดิ แต่ไปไม่ได้แฮะ เอาเข้ามาได้แล้ว เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเข้ามาได้แล้ว หน้าบ้านหน้าบ้าน เออ
Uh, what am I doing? Do I really need this job so much to
ฟิวออกแล้วเหรอ
ฉันเราทำอะไรเนี่ย
risk myself?
นี่เป็นอาชีพของฉันนะ นี่อาชีพของฉันเอง เราเป็นนักสืบหรือเป็นโจรเนี่ย แต่เราเหมือนไปแจ้งตำรวจใช่ไหม เผลอๆตำรวจแม่งเป็นพวกมันอะเดี๋ยวอยู่ไหนอะ
เรา
หน้าบ้านที่เดิม
เราเป็นคนขายกัญชา
<laughs>
ไปไปไป
เข้ามา นี่มีลิฟต์ด้วย เข้าไปแน่นอน
อุ้ยแหม่
ไป
อ่า <laughs>
หึมาแล้ว โอ้โหเงา
ฟิลออกไปแล้ว
Police Department ไม่เป็นไร ลุยสองคน
สู้ๆ
สู้ๆ
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
โอ้โห
อู้
นี่เราเปิดประตูหรือถีบประตูเข้าไปวะเนี่ย
มันใช่เสียงเปิดประตู
Now there's no way back.
เราปล้นหรือเปล่า
อ้าวไฟฉายเปิดไม่ได้
Where should I start?
Find the way to on แล้วหาสวิตช์ไฟ เอ้า ไฟฉายเปิดไม่ได้เข้ามานี่เป็นอาถรรพ์เลยใช่ไหม
I'm gonna take a look around, searching for some kind of document, weapon, substance.
เอ้ยมองไม่เห็นจริงนะเนี่ย
เฮ้ยไฟฉาย เปิดได้
He didn't even tell me what I'm looking for.
เราเปิดไม่ได้อะถ้าเปิดได้หาหาสวิตช์ไฟ
อ้าว
ถ้าเปิดได้หาเลย โอ้โหมืดมากอะหาเจอยัง ข้างในนี่เหมือน เหมือนที่ เหมือนสอบผู้ต้องสงสัยนะครับ ไม่ก็นักโทษ เฮ้ย โอ้โห มืดมาก หาสวิตช์ไฟเจอยัง
นี่เปล่า
กดเปิดดิเปิดดิ
นี่เปล่า
เปิด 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 อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห เสียงเปิดที่แบบหูแทบแตกเลยฮะ
<laughs>
เช็คดูเรา search for the evidence หาอุปกรณ์เหรอ ไม่แน่ใจนะ ไปผิดไปถูกต้องขออภัยด้วย เอาไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เห็น เห็นเห็นคนเมื่อกี้นี้โผล่มาเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
แป๊บหนึ่ง แบบไม่มีหน้า
ไม่ไม่ไม่เห็นอะไรเลย
หน้าหน้าแบบขาวๆหน่อยอ่ะ มัน มัน มันโผล่มาแป๊บเดียว หากุญแจ แน่นอน อะไร อะไร
<laughs>
เห็นอะไร
ใครเปิดประตู
ไม่ เรา เราต้องเปิดนี่ ตรงนี้มันม่วงๆอ่ะ นี่ไงกุญแจ โอ้โห ไม่
Why not? I may need this.
ทำไมถึงไม่ล่ะ ฉันต้องการนะนี่ เขาต้องการนี่อยู่ไม่ช้า เปิดประตู โอเค เข้าไป เข้ามา
This room looks like where they put the evidence.
Do you look like where they put the
ตกใจต้นไม้
I'll take a look inside.
evidence เอ้ย นี่ไง ไปถือกล่องไป ไปว่าตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม นี่ นี่เราทำอาชีพอะไรเนี่ย ผมงงละ ผมว่าเดินกลับมีแน่นอน
คนขายกัญชา
คนขายกัญชา ใช่ เป็นไปได้ ขายกันไทยใช่ไหม
อ้าวกล่องเปิดแล้วกล่องเปิดแล้วข้างใน มีแฟลชไดรฟ์
That's it? A flash drive?
Flash drive ชอบเสียงคนสร้าง
ได้
Flash drive
All right, time to go back to my apartment
โอเค ได้เวลา กลับไปที่อพาร์ตเมนต์แล้ว
and see what's in it.
อันนี้ขายกันกันขายกัญชาจริงใช่ไหม
โอ้ยังจะกลับอีกเหรอ
หรือว่า หรือว่าอันนี้ล้อเล่น
If I get caught, it'll be much worse than getting fired from
จริง ก็ได้
เออ
work.
Hey you see you are not a cop เราไม่เห็นตำรวจเลย อ้าว What to do kill
อ้าว
ปล่อย หรือว่า หรือว่า ignore ปฏิเสธฆ่าเลยฆ่าเลย
เอ้ยอะไรอะ
kill kill ไหม
อี อย่าไปหยอง
อย่าไปหยอง เฮ้ย มันล็อกอยู่อะอ่ะอีก
กดแล้วอะกดไม่ได้
อ่ะกด release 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 โอเค
เออ
มันปล่อยตัวนักโทษเหรอหรือว่าไง
อุ้ย
ใช่เลยปล่อยตัวนักโทษออกมา เดี๋ยวนี่
เออเฮ้อ
อันนี้ อันนี้เราทำถูกแล้วใช่ไหม
อ้าวสรุปเราเป็นอะไรกันแน่
ขอบคุณมากนะ สรุปเราเป็นอาชีพอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ขอบคุณมากแต่เอ้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ แอบเข้ามาใน <laughs> โรงพักเพื่อปล่อยตัว เอ้ย เอ้ย เอาตำรวจตาย เห็นปะ
ไหน
เมื่อกี้เนี่ยก่อนรีบปิดตำรวจตาย เลือดอาบเลย Try to โอ้โห ตกใจ Try to find โอ้โห โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอ้าว
วิ่งวิ่งวิ่งอ้าว
อะไรเนี่ย
I
อ้าว
had grabbed the stone.
โอ้โห
อุ้ย
I just didn't realize how heavy it was for me.
ฉันไม่รู้หรอกว่าอะไรมันหนักสำหรับฉันเอส
นี่อันนี้มันเอส ซี พี ป่ะเนี่ย
ซี พี ด้วย You are here be
เออ เอส ซี พี
being อะไร โอ้โหโห อ่านไม่ทัน
โอ้โห
อ๋อ เหมือนเราโดนจับมาถ่าย footage นะครับ Special เดี๋ยว เอส ซี พี All your cooperation is required to do will lead to termination ชื่อเสียงเราจะถูกทำลายเหรอ
สรุปเราเป็นอะไรกันแน่
Why do you want it even the pen drive
I'm not the one who wants the evidence. Wait, did you really just kidnap me because of that?
ทำไมคุณต้องลักพาตัวฉันด้วย หลักฐานนะทำไมคุณต้องหาหลักฐานเหรอ แล้วข้อมูลของเกี่ยวกับอะไรล่ะ แล้ว แล้วคำเตือนสุดท้าย ผมอ่านไม่ออกจริงๆนะครับเนี่ย มันแดงๆ มันมัว
I won't tell you anything.
ๆ ฉันไม่เล่าให้คุณอะไรคุณฟังเลย
I know that what you're doing here is illegal.
ฉัน ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรตามกฎหมาย
I... I'm entitled to a lawyer.
Entire lawyer ฉันเป็นนักกฎหมายเหรอ น่าจะเป็นนักกฎหมายนะ
นักสืบ
ใช่ lawyer อะ law What about some information
I want to know what's in the pen drive.
ทนายดิ lawyer
ทนายเออ
But now I'm curious to know the purpose of this all.
มันรู้เกี่ยวกับกฎหมาย Info โอ้โห มันเร็วไป มันเร็วมาก ยังไม่ทันตั้งใจไปอะไรเนี่ย แล้ว you know content of the
I don't know.
pre-drive pre-drive แปลว่าอะไร
At least not yet.
ผมไม่แน่ใจครับ pen pen drive pen drive pen drive ตามตรงเลย ตามตัวเลย That what I thought แล้วฉันเอาอะไรมาเลยอะ That what I thought. Are you completely sure you give
นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดว่า
your something that you แต่โอ้โห มันไกลนะท่านผู้ชม แล้วมันสีแดงมันมันมันจับไม่ออก เอาง่ายๆผมมองไม่เห็นอะ That's your choice ว่ะในการ terminate โอ้โหฆ่าเขาเหรอ มีทางเลือกให้ฆ่าเขา
Home sweet home. Let's find out what's on the flash drive.
Home sweet home แล้ว find out
บ้านหวานบ้าน
What kind of content is that?
what content is that
I've never seen anything like this.
นี่มันเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยฉันไม่เคยเห็น
S C P Foundation?
ฉันไม่เคยเห็นอะไรเกี่ยวกับนี่มา ก่อนเลย เอส ซี พี
It looks like they're trying to cover
เอส ซี พี
Foundation เหรอ
something up with a different crime. What really happened?
มันเหมือนฉัน กำลังช่วยอะไรบางอย่างอยู่ ที่มันเหมือนการฆาตกรรมอะนะ
Oh my. What's that on the camera?
ไม่นะนี่มันกล้องอะไรเนี่ย
An animal?
สัตว์เหรอ
It's not human.
It's not him นี่มันสัตว์เหรอ ไม่ใช่มนุษย์
Thinking about my current situation. Unstable financial condition,
Unsafe fire condition
without friends or family, living in a small and lonely apartment.
without friend or family living in a small and lonely apartment
There's no one who will miss me if something happens.
มันเล่านะครับว่า เหมือนมันแบบ เหมือนมัน
Uh, I'll go for more information.
เกี่ยวข้องกับครอบครัวเขาด้วยนะ I will go more information จะหาข้อมูลต่อ
แบบการเงินไม่มั่นคงไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์อ่าเล็กๆโดดเดี่ยว
ใช่
แบบมันคือถ้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครคิดอ่ะเออ
True ending
ไม่มีใครคิดที่จะคิดถึงฉันประมาณนั้น
แล้วคนนี้ก็จะหาข้อมูลต่อไป
อ๋อคือเหมือนว่าคือเหมือนว่าเราอะเป็นเอ่อประมาณคล้ายๆทนายป่ะ lawyer lawyer อะเออ
ใช่ใช่
นั่นแหละ
คนรู้กฎหมายก็ได้ทนายก็ไม่เชิงหรอก
แล้ว แล้วเราก็เหมือน
อ่า
อ่าประมาณนั้นแล้วเราก็แบบประมาณว่ารู้ความจริงเกี่ยวกับ เอส ซี พี อย่างเงี้ยแต่ยังไงวะ
เรารู้แต่ว่ายังรู้ไม่เต็มที่ต้องการหาต่อไป
คือเนื้อเรื่องอะยังไม่ค่อยมั่นใจเลยใช่แต่แบบสุดท้ายเราน่าจะแบบโดนจับหรือไม่ก็แบบกลายเป็นเอส
ใช่
ซี พี หรือแบบเอ่อตายอะไรประมาณนั้น
ใช่เพราะมันมันมีประโยคนึงบอก an animal มันไม่ใช่มนุษย์
แต่
เราไม่ใช่มนุษย์ประมาณเนี้ย เอาง่ายๆนะเหมือนเหมือนไปสถานีตำรวจอะหาหลักฐานเกี่ยวกับ
อ่า
เอส ซี พี อะแต่ก็โดนพวกมันจับตัวไว้ได้ทันแล้วก็โดนเหมือนจะโดนดัดแปลงอย่างที่เดียบอก
อ่า
ใช่
อ่าประมาณนั้น
ก็เกมนี้บอกเลยว่าเต็มสิบให้เก้าครับ กราฟิกสวยมาก มันมันไม่ใช่ผีนะท่านผู้ชม คือแบบมันให้อารมณ์เหมือนเป็นผีแต่เป็นคนแต่ให้ความระทึกที่สุดยอดมากใช่ไหมเดีย
โอ้สะดุ้งหลายรอบ
<laughs> ขนาดเป็นคนนะเนี่ยยังสะดุ้ง ใช่ นี่เป็น horror horror game แล้วก็อันนี้เป็น
อืม
true ending นะครับ ผมไม่รู้ว่า ผมว่า ending น่าจะเกี่ยวกับตัวเลือกที่เราเลือกนะ ว่าเราจะปล่อยไปหรือว่าไม่ปล่อย ถ้าเราไม่ปล่อยอาจจะรอด โอเคครับ return to lobby จบไปแล้วครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด subscribe ด้วยนะครับ มีอะไรจะพูดไหมครับ
ก็บ๊ายบาย
<laughs> อ่าโอเคครับ
<laughs> ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากครับผม
บ๊ายบาย
พัฒน บ๊ายบายครับ